สวัสดีครับ วันนี้เรามากับนาบินครับผม JK Set Hook Thailand เดี๋ยวเรารอติดตามกันครับ วันนี้มาตีปลาชะโดบ่อดินนะครับ นี่ให้ดูสภาพก่อน โอ้โหกว้างใหญ่ไพศาล รอดูครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวค่อยเลี้ยวเข้าไป นั่นไง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาแล้วมาแล้ว
กระสูบแน่เลย
ชะโดเหรอ
กระสูบ
กระสูบเหรอ
กระสูบโอ้ยเชี่ยติดใคร
สูบใหญ่
เฮ้ยชะโดเหี้ย
ชะโด มาแล้ว มาแล้วโอ้โหชะโดเขา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาเพิ่มอีก
สวิงมาสวิงมา ติดข่ายล้วงหางนะ ถึงปะ
ไอช่อนโอ้โหช่อนเบ้งเลย
กูช่อนเลยเหรอ
ช่อน
น้ำอยู่นะบิน
แล้วมันพันขายไปแล้ววะ
เดี๋ยว
ช่อนตัวใหญ่ที่หายเลย
นี่ครับมาแล้ว แต้มแรกเช้านี้ครับ
โอ้โหจิบจิบจิบ
พี่ช่อน เดี๋ยวโดนแน่ไอตัวเนี้ยเดี๋ยวก่อน พี่ช่อนไซส์สวยๆติดข่ายด้วยตัดทิ้งอย่างเดียวครับ
ติดไก่
ต้องขอโทษด้วยนะครับใครที่ลงข่าย จำเป็นครับ ผลงานของก้านคอ ก้านคอ สีน้ำตาล สีน้ำตาลหมานแน่นอนเขาว่างั้น โอ้ยติดเงี้ยงมา อย่างนี้ไม่หลุดแน่นอน
หมดเลยเรือเละเลยเดียวเดียว
ดูกันต่อครับ แม่งขึ้นแบบเยอะเกินไม่เอาเยอะเนี่ย
ที่กูบอกว่าเดี๋ยวมองอย่างนี้มา
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
เพื่อนเพื่อน
โอ้
ไปมาไปมาไปมา วิ่งพร้อมสวิงพร้อม
สับ สับ
โอ้ยใหญ่ใจ
สับ โอ้ขายเบรกก่อน
ใครใครใคร
โอ้
เอาเข้ามาเข้ามาโอ้ย
บิดรีบปิดงาน ระวังนะ
มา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 ล่างมาล่างมา
โอ้โห yes yes โอ้มาแล้ว เย้ บ่อน้ำเดือดไอสัตว์ว่ามันต้องโดน
3 โลอะ
สุ่มไปเลย
3 โล
แบรดแอดกูทำงานแล้ว โอเคปลดเรียบร้อยครับ โอ้โห อ้วนตับครับตัวนี้ มีสามได้ครับ มองเห็นว่าเห็นอยู่ ตามกันต่อครับ ลงกระสอบ หาหัวกันเดี๋ยวช่อน